สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องแสดงความยินดีกับช่อง YouTube ของ BLACKPINK ด้วยนะคะ ที่มียอดผู้ติดตาม แปดสิบ ล้านคนแล้วค่ะ โดยใช้เวลา หก ปีนะคะ กลายเป็นช่องของศิลปินเพลงรายแรกและรายเดียวในประวัติศาสตร์ YouTube เลยก็ว่าได้ ที่บรรลุเป้าหมายนี้ค่ะ ยินดีกับสาวๆ BLACKPINK ด้วยนะคะ หน้าปกก็เปลี่ยนเป็นโรงรถเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จะเป็น feel แบบโรงซ่อมรถแบบในคลิปโฆษณาเกียร์หรือเปล่าคะทุกคน และมีบางคนนะคะบอกว่า feel เหมือนกับภาคต่อใน PinkVenom ฉากนี้เลยค่ะ เออ บรรยากาศที่เราแบบว่ามโนมโนเนี่ยก็กลับมาอีกแล้วนะคะทุกคน เช้านี้เนี่ย วาย จี ก็มาบอกกับสื่อว่าเพลง title ในอัลบั้มที่สองของ BLACKPINK เนี่ยจะเป็นเพลงที่ทำให้แฟนทั่วโลกตกใจ และจะยกระดับสถานะ K-pop ด้วยสีสันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วาย จี ก็มาฉีดยากระตุ้นกันแต่เช้าเลยค่ะ คาดหวังแล้วนะว่าเพลงที่ยกระดับสถานะ K-pop ที่ว่านี้เนี่ย มันจะต้องดีขนาดไหน PinkVenom ว่าอึ้งแล้วนะ น้อง BornPink เนี่ยมันจะต้องแปลกแหวกแนวขนาดไหนกันนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะหลังจากที่ วาย จี ปล่อยโปสเตอร์มา จีซูก็มาพูดใน Weverse ด้วยค่ะว่า Blink เห็น teaser อัลบั้มกันหรือยังคะ ในที่สุดอัลบั้มเต็มชุดที่สองก็กำลังจะปล่อยออกมาแล้วค่ะ มีความสุขมากที่จะได้มอบเพลงมากมายให้ Blink ได้ฟังหลังจากที่หายไปนาน สุดท้ายแล้วเพลง title ของพวกเราจะเป็นอะไรกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าตั้งตารอเลย พี่ก็มีหัวเราะเยาะด้วยนะทุกคน จีซูก็น่ารักเหมือนเดิมนะคะ คอยมาบอกมาสื่อสารกับแฟนๆตลอดเลยค่ะ เมื่อคืนบังชาน leader วง Stray Kids ค่ะ เพื่อนซีเก้าเจ็ดไลน์ของลิซ่านั่นเอง มาเปิดเพลง PinkVenom ใน V Live ค่ะ บังชานเขาก็ปกติก็มาไลฟ์เปิดเพลงเป็นประจำกันอยู่แล้วนะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยก็มาเปิด PinkVenom แล้วก็มีการพูดถึงเพลงนี้ด้วยนะคะว่าเป็นเพลงที่จะต้องเปิดไม่เปิดไม่ได้จะเสียดายมากนะคะ แล้วการฟังเพลงนี้เนี่ยจะต้องปิดไฟด้วย เพราะว่าเวลาฟังจะได้สนุกนะคะ ตอนที่ฟังเพลงจบก็บอกว่าทำเพลงนี้ออกมาได้ยังไงนะ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันเป็นเพลงที่สมบูรณ์แบบมาก คุณภาพองค์ประกอบเนื้อเพลงคอนเซปต์ทุกอย่างเนี่ย ผมคิดว่ามันสุดยอดมากๆเลย นับถือคนที่ทำเพลงนี้มากๆเลยครับ ผมชอบมากครับ ตั้งแต่ปล่อยเพลงแล้วมันดีมาก ผมชอบเพลงนี้มากจริงๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะชอบมากนะคะ แบบนี้ต้องเต้นทำ challenge สักหน่อยไหมล่ะคะ เมื่อวานก็มีคนปล่อยคลิปสนามบินวันที่ลิซ่าเป็นนินจากลับจากญี่ปุ่นนะคะทุกคน มีคนบอกว่า ก็เป็นมุมใหม่นะ มุมบนนะ มีคนบอกว่าก่อนหน้านี้จีซูได้เดินออกไปก่อนแล้วนะคะ แต่เพราะว่ามีการ์ดยืนเด่นอยู่บริเวณนั้น สำนักข่าวก็เลยรอกัน จังหวะที่ลิซ่าเดินออกมาเนี่ย มองจากมุมนี้ยืนยันเลยว่าสำนักข่าวเขาไม่รู้จริงๆนะคะว่าลิซ่าจะมานะ บางคนก็ยังนั่งชิวๆกันอยู่เลย พอมีคนบอกว่าลิซ่ามา ก็พากันรุมถ่ายเลยค่ะ เอ็นดูสาวๆ มุมด้านซ้ายมือนะคะทุกคนเหมือนจะรู้ตัวช้าสุดเลยนะคะ แต่ละคนก็เปิดกล้องแทบไม่ทันค่ะ พลุงพลังอีลุงตุงนางกันไปหมดวุ่นวายมากค่ะทุกคน แล้วก็เอ็นดูมากๆเด้อ กว่าจะได้แต่ละรูปกว่าจะได้แต่ละคลิปมาให้ทุกคนได้ดูเนี่ย เขาก็ลำบากกันอยู่นะ เออมันก็เป็นงานของเขาอะเนาะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ